ข้อ 12 เขาให้ a เป็นเซตคำตอบของอสมการนี้นะ ก็ก่อนอื่นตัวที่อยู่หลังล็อกเนี่ยจะต้องเป็นบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสรุปได้ว่า x ลบ1เนี่ยต้องเป็นบวกนะ ก็จะได้ x เนี่ยต้องมากกว่า 1 ก็จะเห็นว่าฐานของล็อกเนี่ยจะเป็น x ด้วย เพราะฉะนั้น x มากกว่า 1 ก็แปลว่าฐานของล็อกมากกว่า 1 นะ ก็ถ้าฐานของล็อกมากกว่า 1 แล้วล็อกตัวนี้ฐาน x มากกว่าเท่ากับ 1 เราจะสามารถสรุปได้ว่าตัวเนี้ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ x กำลัง 1 แบบไม่ต้องกลับเครื่องหมายได้นะ แล้วอันนี้เนี่ยเนื่องจาก x มากกว่า 1 ก็แปลว่า x ลบ1เนี่ยจะเป็นบวกนะ พอ x ลบ1เป็นบวก เราจะสามารถย้ายข้างตัวเนี้ยขึ้นไปคูณ โดยที่ไม่ต้องสลับเครื่องหมายได้ ก็ย้าย x ลบ1ขึ้นไปคูณก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วย้าย 2 ไปลบทางขวา แล้วแยกตัวประกอบ ก็เอาลบ1กับ2เนี่ยไปเขียนบนเส้นจำนวน แล้วก็ใส่บวกลบบวก ก็อันนี้เอาที่น้อยกว่าเท่ากับ 0 ก็จะได้เป็นช่วงนี้นะ แต่เนื่องจาก x เนี่ยมันต้องมากกว่า 1 ด้วย แล้ว 1 เนี่ยมันอยู่บริเวณนี้ ก็จะได้คำตอบที่เหลือเนี่ยจะเหลือแค่มากกว่า 1 ถึงน้อยกว่าเท่ากับ 2 ก็จะได้เซต A ก็คือช่วงนี้นะ ข้อนี้เขาถามว่าเซต A เนี่ยเป็นสับเซตของข้อไหน ก็เราจะแก้สมการหรืออสมการในแต่ละข้อ แล้วดูว่าเซต A เนี่ยเป็นสับเซตของข้อไหนก็ได้ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่าเซต A มันจะเป็นช่วงเล็กๆ เราสามารถเอาตัวเลขในเซต A เนี่ยสุ่มมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ลองแทนในแต่ละข้อดูก็ได้ ถ้าเกิดข้อไหนไม่จริงเนี่ยก็สามารถตัดข้อนั้นทิ้งได้นะ อย่างเช่นข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่า 2 จะอยู่ในเซต A เพราะฉะนั้นเราจะลองเอา 2 ไปแทนในสมการกับอสมการในแต่ละข้อดู ก็จะเห็นว่าข้อ 1 เนี่ยไม่จริง ข้อ 2 ก็ไม่จริงนะ ข้อ 3 เนี่ยจะจริง แล้วข้อ 4 ก็ไม่จริง เพราะฉะนั้นก็โชคดีที่เราสามารถตัดข้อ 1 ข้อ 2 แล้วก็ข้อ 4 ทิ้งได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นั่นเอง